เพื่อนๆคะคุณครู จะมารีวิวอาหารให้ดูค่ะ ไปซื้อหน้าบ้านมาได้เลยต้มแซ่บเห็นไหมคะนี่ แซ่บๆค่ะเขาครัวเพิ่นขัวเอง คุณครูอัน พากันไปกินสเต็กเธอไม่นอนมาคำครูพิงแม่นบอกครูพิง ครูพิง ครูพิง
ค่ะ
กินสเต็กบ่แซ่บปานใดเนาะเอากลับมากินข้าวอยู่บ้านนี่เสื่องสั่ง
ค่ะ ลาวเนาะสิไปกินสเต็กจั่งใดก็ต้องกิน ตำบักหุ่งสิล่ะลาวอะ
เออแม่นก็เลยมาสั่งหน้าบ้านพอใส่ได้บ่คุณครูพิง
พอใช้ได้ค่ะ
พอใส่ได้ต้มแซ่บคู่เด้อค่ะนี่เด้อแซ่บอีหลีค่ะต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ สิสูตรให้เบิ่งเด้อ เปรี้ยวๆ อร่อยอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเด้อมากินน้ำคู่เด้อผักหลายๆผักกาดน้ำคู่พิงเอามาให้คู่ด้วยนะ คุณยายเพิ่นปลูกว่าซั่นน่ะข้าวเหนียวก็ซื้อเอาเป็นถุงนี่ นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ครูพิงซิมดูแซ่บบ่ นี่ซ่อนอยู่นี่ละ ซ่อน
เออแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
ตักใส่ถ้วยน้อยนั่นล่ะ ครูพิงนะคะเป็นไดได้ยินข่าวว่าย้ายโรงเรียนมาอยู่ในเมืองแล้วเป็นได ไปบอกเด็กน้อยเฮ็ดหยังก็บอกให้ครูนั่นฟังพุ่นน่ะ
มีความสุขดีค่ะ
คุณครู
เหมือนเด็กน้อยถากลับบ้าน ตอนยอดวิวได้แค่ผู้ติดตามได้แค่116คน
ครูพิงซื้อช่องหยังบอก
116หรือ160กว่าคน
ซื้อช่องหยัง
ช่องครูพิงค์ครูพิง Channel ค่ะ
เอาว่าไป
วันนี้เด็กน้อยก็รอนักเรียนนักเรียนทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมตอนกลับบ้าน อยู่โรงเรียนเขาให้เด็กน้อยเอาโทรศัพท์มาตอนเช้าแล้วครูสิเก็บแล้วก็ให้รอกลับบ้านเทื่อเดียว การที่เด็กน้อยเบิกโทรศัพท์กลับมาครูปิ่งก็ได้โอกาส ทุกคนมีโทรศัพท์ในมือใช่ไหมคะ
คนเก่ง
พอนักเรียน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดไปที่ช่องครูพิงค์เมื่อไหร่ ยอดผู้ติดตามถึง200เดี๋ยวครูจะให้เรียนกลับบ้านเด็กน้อยก็ตึ้งตั้งตึ้งตั้ง212เอา207 208 209 210เอาอีก200จนมาหอด215ปัจจุบันนี้ค่ะ
<laughs> นักเรียนช่วยใช่ไหมนี่
ด้วยนักเรียนก็น่ารักนักเรียนก็บอกว่า
นักเรียนเป็นแฟนคลับ แฟนคลับคุณ
คุณครูน่ารักจังเลยคุณครูหนูอยากออกช่องครูบ้าง คุณครูหนู อยากออกช่องครูบ้างเออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวครูให้ออก ก็ได้ว่าจังซี่
เห็นบ่ล่ะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
สนุกเนาะคุณครูในเมืองเนี่ยเนาะสอนชั้นใดมอใดก่อน
สอนม.1ฮอดม.3ค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ สุดยอด
สอนมัธยม
เห็นบ่เด็กหน่อยมันก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วมัธยม มันมีความรักแล้วเด็กมัธยมนะคะอย่าลืมสอนให้เด็กรู้จักคุมกำเนิดนะคะครูพิงที่รัก แต่มาหุ้งก็โอเคบ่ค่ะคนๆอยู่นี่
มันค่อยแน่อยู่ค่ะพ่อโอเค
มาใครแน่ยัง
แล้วเป่ากินมันจะเซ็ง
อันพักหนึ่งครูพิงเพิ่นเอามาให้ครูด้วยค่ะ
หาบ่เห็นซ้ำหลงหม่องแม่นบ่
แล้วซ้ำนะอีกครึ่งหนึ่งจักอยู่ใส่คู่นั้นถ้าพ่อนหลงถิ่มใส่บุโอเคได้อค่ะเด้อนี่ต้มแซ่บ โอเคจ้า